มองเฝ้าแต่มองจ้องตั้งแต่แรกเห็นสวยอะไรอย่างนี้มีหรือจะพูดเล่นงามผุดผ่องผิวพรรณรักละวันไม่แวผ่องเหมือนจันทร์เพ็ญลอยเด่นกลางดาวเจอกันจังจังสวยก็ยังไม่ห่างมองไม่นายเปลือกชะไม้พริบพราวส่งโซภายาในตาคมวาวรู้ไหมเล่าคุณสวยสาวเหมือนเดิมนานๆเจอกันสวยราวันเอาเหลือมองไม่เบื่อยิ้มระเรื่อเหมือนเดิมตาคมวาวความสวยสาวมาเติมสวยเหมือนเดิมครั้งแรกเริ่มพบกันพอเจอยิ้มซึ้งนึกว่าลืมพี่แล้วยิ้มเสียงแผ่วเธอแน่แล้วใช่ฝันเริงระรวยเธอยิ้มสวยระวันเห็นรายฟันสวยเหมือนจันทร์ขึ้นเพ็ญมองเฝ้าแต่มองจ้องตั้งแต่แรกเห็นสวยอะไรอย่างนี้มีหรือจะพูดเล่นงามผุดผ่องผิวพรรณรักละวันไม่เว้นผ่องเหมือนจันทร์เพ็ญลอยเด่นกลางดาวเจอกันจังจังสวยก็ยังไม่ห่างมองไม่นายเปลือกชะไม้พริบพราวส่งโซภายาในตาคมเบารู้ไหมเล่าคุณสวยสาวเหมือนเดิมอ่ะส่งท้ายกันในรอบนี้ในจังหวัดสามชาติกับนักร้องสาวนะฮะชอบไหมชอบไหม
ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบนี้ทำมาแบบนี้ชอบไหมชอบไหมชอบไหมส่วนกับอกแบบนี้ทำมาแบบนี้ชอบไหมชอบไหมชอบไหมถ้าชอบก็บอกไม่ชอบก็บอกไม่ต้องกลัวรักเรื่องรักของราคารักกันชอบกันไม่ต้องวันเงินตราให้รักจริงๆเธอใจรู้ว่าจะไม่จริงกลัวจะหลอกกลอกลิ้นไม่จริงต้องว่าจาอย่าหลอกกันนะอย่าหลอกกันนะจะนำเสนอให้เธอพิจารณา ชอบมาชอบมาร่างหน้าตาแบบนี้ทำมาแต่พี่ชอบมาชอบมาชอบมาสามสี่ยี่สี่สามห้าสูงร้อยกว่าชอบมาชอบมาชอบมาสะโพกขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหนไม่ต้องบรรยายรับรองจะต้องภาวะรูปทรงเต่งตึงไม่เคยดึงหน้าตาของฉันจริงนะจ๊ะจะหาว่าไม่จริงไม่ได้ใส่โคลนนิ่งไว้อ้อนอิโอตาและชอบไหมล่ะ และชอบไหมล่ะ ลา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 เรา ลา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  ถ้าชอบมาเฮ้ยให้เมียเพลอขึ้นมา เมียเพลอนะจ๊ะเมีย ชอบมาชอบมาร่างหน้าตาแบบนี้ทำมาแต่พี่ชอบมาชอบมาชอบมาสามสี่ยี่สี่สามห้าสูงร้อยกว่าชอบมาชอบมาชอบมาสะโพกขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหนไม่ต้องบรรยายรับรองจะต้องภาวะรูปทรงเต่งตึงไม่เคยเดินหน้าตาของฉันจริงนะจ๊ะจะหาว่าไม่จริงไม่ได้ใส่โคลนนิ่งไว้อ้อนอิงโอตาและชอบไหมล่ะ และชอบไหมล่ะ ไอ้ลาลาลาเราเรา ถ้าชอบมาให้เมียเพลอขึ้นมา ชอบมาชอบมาร่างหน้าตาแบบนี้ทำมาแต่พี่ชอบมาชอบมาชอบมาส่วนตักอกไอ้แบบนี้ทำมาแต่พี่ชอบมาชอบมาชอบมาร่างหน้าตาแบบนี้ทำมาแต่พี่ชอบมาชอบมาชอบมาสามสี่ยี่สี่สามห้าสูงร้อยกว่าชอบมาชอบมาชอบไหมล่ะ
หมดรอบขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไอเรานะอิจฉาคนมีบัตร วี ไอ พี จริงๆขึ้นได้ทุกเพลงอ่า
โอ้โหทำไมเหรอ ใช่แล้ว นะครับผมขึ้นได้ทุกเพลงไม่ต้องไปเสียเวลาซื้อใบละยี่สิบ
ทุกเพลงจริง
ยี่สิบอยู่แบบนี้
ๆถูกต้องถูกต้องถูกต้องอ่า
นะอ่า จบครบในบัตรเดียวเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะ
ครับผมนะ
ครับ
เดี๋ยวก่อนจะขึ้นเพลงต่อไปนะครับให้พี่เก่งเขามัดผมให้เสร็จก่อน เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์เวทีกันสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะครับคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานะครับที่มาเที่ยวรำวงย้อนยุคในค่ำคืนนี้
ครับผม ใช่
นะครับปิดทองทำบุญกันนะครับหลวงปู่ดำแล้วก็หลวงพ่อเพชรวัดถ้ำแก้วนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีกับน้องๆนางรำสาวสวยทั้ง หกทีมนะครับทั้งหกทีมเลยนะครับก็ฝากงานดีๆไว้อีกสองงานด้วยกันนะครับหลังจากวันที่สิบสี่นะครับก็จะไปพบกันนะครับในวันที่สิบหกถึงยี่สิบสามนะครับสิงหาคมสองพันห้าร้อยห ฟุตแฟร์นะครับที่งานตัดกงฟุตแฟร์นะครับทุกค่ำคืนก็นะครับมีรำวงย้อนยุคนะครับคืนละสองครั้งทุกค่ำคืนนะครับสวนสนุกชุดใหญ่นะครับร้านค้ามากมายนะครับไปชิมช็อปใช้กันนะครับที่งานตัดกงฟุตแฟร์นะครับหลังจากงานตัดกงฟุตแฟร์นะครับก็ไปเที่ยวปิดทองทำบุญกันที่วัดวังบัวนะครับในวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดนะครับร้านค้านะครับที่จะติดต่อได้ที่ทั้งสองงานนะครับติดต่อได้ที่ เฮียรุณมหานครนะครับศูนย์แปดหนึ่งเก้าสี่หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดนะครับงานตัดกงฟุตแฟร์นะครับแล้วก็ติดต่อไปประกาศในงานของวัดวังบัวนะครับติดต่อได้ที่คุณทอและคุณทองนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสองงานดีๆนะครับสำหรับงานนี้นะครับจะเป็นไปทางโดยชายโชคลุกหนึ่งเก้าเจ็ดห้าสำหรับคุณหนูและคุณโปรโมชั่นด้วยนะครับรอบนี้นะครับขออนุญาตอีกสักรอบหนึ่งนะครับเป็นรอบบัตรธรรมดารอบหน้าเราเหมาให้นะครับ
ครับผม ครับผม
บัตรธรรมดารอบนี้นะครับเป็นแม่แม่สามชากันสักชุดเป็นไงพี่อ้น
โอเคเลย
นะใครอยากสนุกในจังหวัดโจ๊ะมีบัตรมีตั๋วยี่สิบบาทขึ้นได้เลยนะครับเฮ้ยรอบนี้เขาตื่นไวเว้ย
พอบอกว่าจะไม่ใช้กุ้งดองรีบเล่นเลยขออนุญาตจัดบัตรธรรมดาอีกสักหนึ่งรอบแล้วกันนะครับผมสามชาล้วนๆในรอบนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช้าช้าช้าเอาโยกมาสร้างนะพอทราบอายุมากตาละน้องเอ๋ยพี่มานั่งต้องตาปีปีน้องอายุสามสิบอาสามสิบทำไมยังสวยยังจะเธอเธอตังละน้องเอ๋ยข้าวจังข้าวดังข้าวมวยหญิงก็ว่าเสียด้วยป้าป่วยยังมองตาแป๋วเอาขอใครจะเชื่อว่าแม่คุณแม่อายุมากแล้วสามสิบยังแจ๋วแล้วแจ๋วซะจนหน้าเด็กโอ้แม่มาพร้าวเมืองตังละน้องเอ้ยมามันเอามาตอนสามสิบโอ้ยในการสองทีสามสิบดูสิยังสวยละ เอาโทษแม่แก้วที่บอกแม่นี้อายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว เนื้อแท้สักจนหน้าเด็ก โอมามาแม่ตาลำลงเอ้ยมามาเอาแม่คนสามสิบ โอ้ยแม่แก้วสองจี สามสิบดูสิยังสวย สี่สิบดูสิยังสวย ห้าสิบดูสิยังสวย หกสิบดูสิยังสวยได้อยู่เจ็ดสิบดูสิยังสวย แปดสิบดูสิยังสวย เอาสามชาต่อเนื่องในรอบนี้นะครับผมกำนันกำในว้าย เรือล่มในหนองเงินทองหรือจะไปไหน พี่เป็นชาวนาส่วนแก้วตาน้องเป็นชาวไร่ เหมือนรถที่มีน้ำมันพอติดเครื่องครันมันก็วิ่งทันใด เรือล่มในหนองเงินทองหรือจะไปไหน พี่ก็มีนา ส่วนแก้วตาน้องก็มีไร แม้ว่าเอามารวมกันตำแหน่งกำนันคงจะไม่ใช่ใคร ยามเข้าหน้าฝน สองคนแล้วช่วยหวานช่วยไทย เสร็จจากทำนาเราก็มาช่วยกันทำไร ความรักไม่คลองไม่แคลงเงินหมื่นเงินแสนคงจะอยู่ไม่ไกล ความสุขดังฟังกำนันและยังเลิกย่างไปไหน เจ้าก็เดินตามทั่วเพชรชาเขายกมือไหว้ แม่พี่ได้เป็นกำนันแล้วเจ้าจะใจก็คงได้เป็นกำใน ความสุขดังฟัง กำนันและยังเลิกย่างไปไหน เจ้าก็เดินตามทั่วแค่ชา เอายกมือไหว้ แม่พี่ได้เป็นกำนันและเจ้าจะจำว่าผมได้เป็น ตังใน
พี่อ๋อฝากถามว่าอู๊ดโฆษณาเขามีบัตรหรือเปล่า สามท่านจากน้องสาวประจำทีมงานกันบ้างเลยครับ
จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอรู้ว่าฉันชอบ จะทำยังไงให้รู้ความในโดยไม่ต้องตอบ ว่ารักว่าชอบเธอมากรักนี่ฉันจะทำยังไง จะทำยังไงกันนี้ ให้เมียเพียงฉันและเธอ จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอเข้ามาใกล้ๆจะทำยังไงดีนะ จ้องตาและถามความใน จะทำยังไงยังไงให้เธอเข้าใจฉันเลย อาจ้องตากันแล้ว อายิ้มให้กันแล้ว ไม่เห็นไม่มีแววรักเปิดเผยเอาหน้าตาก็แห้ง อาหุ่นทรงก็แห้ง ไม่เห็นเธอตื่นเต้นและเห็นแต่เธอ ทั้งปีลูกเธอจะมาอย่างเธอยังที่โดน น่ารำคาญจะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะได้เธอร่วมชายคาบ้าน จนนาทีสุดท้ายยอมอายยอมให้ประจาน ตะโกนตั้งรำคาญจะลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ อาจ้องตาก็แล้วอายิ้มให้ก็แล้วไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเผยเอาหน้าตาก็แห้ง เอาหุ่นทรงก็แห้ง ไม่เห็นเธอตื่นเต้นและเห็นแต่เธอ ยทำให้ลูกเธอจะไม่อยากเคยอยากโธ่เอ้ยน่ารำคาญจะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะได้เธอร่วมสายตาบ้าง จนนาทีสุดท้ายยอมอายยอมให้ประจาน ตะโกนก็ร้องไห้จนลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ
ขอบคุณครับ ขอบคุณต่างๆ